ที่คือเก่าพี่น้อง น่ากิน เลยบ่ออม งอนลำ มากินด้วยกันพี่น้อง ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง ได้นี่ ได้นี่ ลิ้นวัวตุ๋นครับ นี่เลาะออกแล้วครับ เรียบร้อยครับ มาเด้อครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา กัมพูชา เกาหลี เอเชีย ญี่ปุ่น อเมริกา มากินนำกันพี่น้อง Xin chào, anh em Việt Nam đến ăn lưỡi bò om và nước sắp ngon với nhau มา พี่น้อง บ่หลายหางนะครับเนาะ อู้ เพีย ตุ๋น 3 ชั่วโมงมื้อนี้ครับ โทษหลายๆ เด้อ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลง ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาเลย แต่สิมารีวิวบ้านอยู่ เบิ่งดูแลบ้าน นี่ เพีย นี่ฉ่ำๆ ไป นี่ เอาตรงนี้กัน น่ากิน เลยบ่ออม งอนลำ มากินด้วยกันพี่น้อง ไปพี่น้อง หั่นเสร็จเรียบร้อยพี่ อู้ มา มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มา สวัสดีปีใหม่เป็นทางการครับพี่น้อง ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ อ่ะ มาจบกัน เดี๋ยวอัวเสี่ยวเวียวดมกับโซ มา Happy New Year. อร่อยเช่นเคย Today I have stew cow tongue today. Let's eat together. มา เว้าบ่หลายอย่างพี่น้อง บ้า บ่ได้เฮ็ดคลิปโดน มัวแต่คุมอันดวงทางอยู่ มา ที่คือเก่าพี่น้อง งอนลำ เลยบอกออม ต้อนรับมันตัวเอ้ย มา เหมาะเป็นกับแกล้มขนาดพี่น้อง ครับ ปีใหม่ก็บ่ได้ไปเที่ยวไสพี่น้อง ฉลองกับพี่กับน้องอยู่บ้านนี่แหละ อร่อยมาก แซ่บ แซ่บแล้วพี่น้องเด้อ ลิ้นลอกออกแล้วครับพี่น้อง ต้องลอกช่วงแข็งๆ ออกนะครับ ไม่ค่อยกินง่าย อันนี้โคนลิ้นมันครับ เนี่ย นุ่ม นุ่มฉ่ำ อร่อย กับแกล้มอย่างดี อู้ แซ่บหลาย ไปหาหมอมื้ออื่นบ่ แซ่บหลาย โคเรียนเดอร์ กระเจี๊ยบสดอร่อยมาก Happy New Year. All the best for you and your family เนาะ Good luck. ครับ ไก่หลำ แซ่บหลายพี่น้อง เผ็ดและแซ่บ กินที่หั่นเนี่ย มาให้เบิดนะพี่น้อง เท่านี้ละ เนี่ยเอาไว้เพิ่นให้เพิ่นแกล้มเหล้าต่อ <laughs> บ้านนี้มักสังสรรค์ สังสรรค์เด้อ มาเด้อ มาแกล้มกินแกล้มกันพี่น้อง สังสรรค์แบบม่วนครับ ไม่ได้แบบทะเลาะกัน มา ท้ายสุด ว้าว ตุ๋นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอามีดกรีด กรีดตรงนี้นะครับ เอามีดกรีดตรงนี้ ตรงที่เป็นแข็งๆ มันเอามีดกรีดตรงนี้ครับ แล้วก็ลอกเลยง่ายๆ เลยเนี่ย แบบน่าทานมาก นี่เลย <coughs> มา สุดท้ายท้ายสุด บ่ต้องถามนะครับ เป็นหยังคือกินบ่เบิด เอาไว้ให้เพิ่นแกล้มต่อ มา อร่อย หอม เผ็ดแล้วหอมพี่น้อง โอ้ แซ่บหลาย มา น้ำเปล่า สำลักน้ำ อร่อย I love you <laughs> อ่ะ มื้อนี้ผมพาทุกท่านฟังได้ มื้อหน้าผมหาไว้เด็ดมุมแซ่บไม่กินได้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เช้าๆ เอเชียน บ๊ายบาย กับเอิญเยีย love you all of you นะ บ๊ายบาย Terima kasih ya บ๊ายบาย love you. <laughs>